เวลาที่เราไปเที่ยวทะเลหรือว่าโดนแสงแดดเป็นเวลานานๆค่ะ ผิวของเรามักจะเกิดอาการบวมแดงแล้วก็แสบร้อน รวมถึงผิวแห้งกร้านหมองคล้ำแล้วก็เกิดริ้วรอยก่อนวัยด้วยค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาที่เราไปเที่ยวทะเลหรือว่าโดนแสงแดดเป็นเวลานานๆค่ะ ผิวของเรามักจะเกิดอาการบวมแดงแล้วก็แสบร้อน รวมถึงผิวแห้งกร้านหมองคล้ำแล้วก็เกิดริ้วรอยก่อนวัยด้วยค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ค่ะ เกิดจากการที่รังสี ยู วี ซึ่งมาทำร้ายผิวเรา โดยรังสี ยู วี เอ ค่ะ สามารถทะลุทะลวงถึงชั้น dermis ค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ผิวของเรามีริ้วรอย แล้วก็มีความแห้งกร้านด้วยค่ะและรังสี ยู วี บี ค่ะ จะทะลุทะลวงผิวถึงชั้น epidermis ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ผิวของเราแสบร้อนแล้วก็บวมแดงค่ะ วันนี้ค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยฟื้นฟูผิวหลังจากโดนแสงแดดเป็นเวลานานๆค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ After Sun นั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ After Sun ส่วนใหญ่นะคะ จะต้องมีส่วนผสมที่ช่วยปลอบประโลมผิวจากอาการระคายเคืองแล้วก็แสบร้อนนะคะ อย่างเช่นตัวส่วนผสมของตัวอะโลเวล่าค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วก็ลดอาการปวดแสบปวดร้อนค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ยังควรมีส่วนผสมที่สามารถช่วยฟื้นฟูผิวจากความหมองคล้ำอย่างสาร whitening ค่ะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยค่ะ อย่างสาร anti-aging และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือสารมอยเจอไรเซอร์ค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ จะทำให้ skin barrier ของเรามีความแข็งแรงขึ้นค่ะ ทำให้ผิวของเรากลับมาสดใส แล้วก็มีความชุ่มชื้นดูมีสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติค่ะหากมีคำถามหรือข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลสูตรนะคะ สามารถติดต่อได้ที่พนักงานขายของบริษัทเคมิโก้ค่ะ